ค่ะ
ค่ะ
เนาะฝนตก
เนาะฝนตกนะสดา
อ่าเมกาฟุเจมัสนะคะ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยพวกเรานะคะมี plan ว่าเราจะไปล่องเรือดูสวนญี่ปุ่นแบบสวยงามมีใบไม้เปลี่ยนสีด้วยเนาะ
อืม อืมค่ะ
เราอยู่ที่ไหนนะคะ ลืม
ค่ะอยู่ Ritsurin Koen นะคะ
ค่ะ ซึ่งเป็นสวนที่มีชื่อเสียงมากแล้วก็สวยมากด้วย
อืม
แต่ว่าวันนี้เผอิญฝนตกทางเขาก็เลยบอกว่า
ค่ะ
เนี่ย เนาะลงเรือไม่ได้เสียดาย
อืม จะได้เนาะ
แต่ไม่เป็นไรเรามีอย่างอื่นให้ดูข้างในมากมายเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูเลย
ค่ะอันนี้รูปกลองค่ะใช้เวลาร้อยปี
โอ้ใช่ๆเราเห็น่เขาบอกเป็นรูปแบบทำเป็นรูปกล่อง
ใช อืมใช่
ถ้าดูจากข้างในอาจจะไม่ดูไม่ออกนะคะ
อืม
ต้องดูจากข้างนอกเนาะถึงจะเห็น
ค่ะ
ร้อยปีเลยเหรอ
ร้อยปีค่ะ
โห
สวยเนาะ
สวย ค่ะนี่ เราก็จะมาดูดอกบ๊วยกันนะคะ แต่ว่าวันนี้
ค่ะ
ดอกบ๊วย
จริงเหรอ
ไม่ไม่บานนะคะ
จริง
เศร้าใจนิดหน่อยนะคะ ก็จริงๆมันควรถ้ามันบานนะคาซึมิมันจะสวยมากเลยเนาะ
เฮ้ย ค่ะ เออใช
แต่มันไม่บาน
่ ไม่ยิงค่ะ
อดเลย
อืม
残念เนาะ
残念
実は私たちはここに
いるはずだった。
เนาะいるはずだったのにねฝนตกเลยอดเลยค่ะ
ค่ะพี่ไม้ตอนนี้ฝนตกอยู่เนาะค่ะ
ใช่
เราจะไปดื่มชาดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
งั้นไปดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เงียบสงบมาก
อืม
ฝนตก สวนญี่ปุ่นนะคะ ภาษาญี่ปุ่นจะเรียกอะไรคะ
ใช่ เทเองค่ะ
อืม เทเอ็น น่ารักมากเลยอ่ะ คนที่จังหวัดนะคะเขาทำป้ายมาให้พวกเราด้วยอ่ะ
ค่ะ
เขียนว่าอะไรคะเนี่ย
โอ้
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัด Kagawa จังหวัดเล็กๆที่จะทำให้หัวใจคุณพองโต
อ๋อ
โอ้ย รู้สึกดีอ่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปกับเขากัน
อืมสวยค่ะ
I love Japan ผม เมื่อพูดถึงเมืองนี้สิ่งที่มีชื่อเสียงก็คือ
ก็คืออุด้งค่ะ
อืมแล้วเมื่อกี้เราก็ไปทานอุด้งมาแล้วใช่ไหม
ใช
ที่นี้เรามาดูมาสคอต
อืมใช่ อืออันนี้ค่ะ
ค่ะชื่อชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออุด้งโนค่ะ
อุด้งโนนะคะโน
อุด้งโนโน
โนแปลว่าสมอง
ใช่ สมองอุด้ง
สมองอุด้ง
สมองดงค่ะ
อุด้งโน วันนี้ก็หมดไปแล้วอีกหนึ่งวันเนาะ
อืมค่ะ
ค่ะทำก็ทำหลายอย่างถึงแม้จะฝนตกแต่ก็สนุก
อืมสนุกค่ะ
ค่ะพรุ่งนี้เราจะไปไหนต่อกันคะ
ค่ะพรุ่งนี้จะเราเราจะไปจังหวัดทกุชิมะนะคะ
ฟุกุชิมะนะคะ
ทกุชิมะใช่
หลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นหูนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมา
อืม
พาไปเที่ยวกันว่ามีที่ไหนบ้างเนาะน่าสนใจเนาะ
อ๋อใช่
ค่ะวันนี้ก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้
ค่ะพักผ่อนเยอะแยะนะคะค่ะ
ค่ะพักผ่อนเยอะๆนะคะค่ะพบกันใหม่ค่ะ
ค่ะพบกันใหม่ค่ะราตรีสวัสดิ์นะคะ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้นะ
คือมาเรือแล้วค่ะเมื่อกี้มันเอ็นนิดนึง